สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ การพยากรณ์ในคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นการพยากรณ์ของดวงชะตาใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมค่ะ และการพยากรณ์ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นไกด์ไลน์ เป็นการแนะนำแนวทางนะคะ อยากจะให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวธนูท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนู ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ว่าในช่วงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะคุณมีดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวนะคะและดาวพระพฤหัสนั้นก็โคจรเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตาร่วมกันกับดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะของคุณที่โคจรเป็นเทวีโชคนั่นเองนะคะดาวพระพฤหัสและดาวพระราหูนั้นได้ทำมุมตรีโกณถึงลัคนาราศีธนูโดยตรงค่ะส่งผลทำให้ชาวธนูนั้นเป็นที่รู้จักเป็นที่รักใคร่ของผู้คนรอบข้างมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับการสนับสนุนผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่และชาวลัคนาราศีธนูอาจจะมีงานแปลกๆเข้ามาด้วยในระยะนี้นะคะการที่ดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนสหัชชะโคจรมาเป็นเทวีโชคอยู่ในเรือนปุตตะตรงนี้คนรอบข้างเนี่ยค่อนข้างที่จะเอ่อเข้ามาเป็นมิตรกับตัวคุณนะคุณจะได้รู้จัก connection ใหม่ๆคุณจะได้รู้จักเพื่อนของเพื่อนคุณจะได้รู้จักลูกค้าหน้าใหม่ๆนะคะในระยะนี้เนี่ยจะมีคนหน้าใหม่ๆเข้ามาข้องเกี่ยวข้องแวะกับตัวคุณสมมุติว่าคุณทำธุรกิจเนี่ยอาจจะเป็นลูกค้าใหม่ก็ได้หรือถ้าคุณเป็นพนักงานประจำก็อาจจะมีเพื่อนร่วมงานใหม่ๆเข้ามานะคะหรือต้องไปติดต่อหน่วยงานใหม่ๆก็ว่ากันไปเกิดเป็น connection ใหม่นั่นเองนะคะในเดือนกันยายนนี้นะดาวสามดวงจะทำการโคจรไปอยู่ที่เรือนกัมมะเรือนการงานของคุณนะคะเริ่มต้นตั้งแต่ดาวพระอังคารที่ในขณะนี้โคจรมาอยู่ในเรือนกัมมะอยู่แล้วตั้งแต่วันที่สิบแปดสิงหาคมถัดมาก็จะเป็นดาวพระอาทิตย์ค่ะซึ่งโคจรเข้าสู่เรือนกัมมะในช่วงกลางเดือนกันยายนนี้ และถัดมาเป็นดาวพระพุธนะคะที่จะโคจรมาอยู่ในเรือนกัมมะในช่วงปลายเดือนกันยายนค่ะดังนั้นสมัยมองโดยภาพรวมนะคะจังหวะในช่วงครึ่งเดือนนะคะก็คือตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปนะกลางเดือนของเดือนกันยาเนี่ยจะมีมุมที่ดีมากขึ้นเกี่ยวกับด้านการงานเข้ามาสำหรับชาวลัคนาราศีธนูหยิบจับอะไรสิ่งนั้นมีเกณฑ์สำเร็จมีเกณฑ์ราบรื่นดาวพระเกตก็จะโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนปัตตนิในวันที่เก้ากันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยจะกระตุ้นให้ชาวลัคนาราศีธนูมีการเซ็นสัญญามีการพบปะผู้คนมีเกณฑ์ทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มเกิดความสำเร็จในด้านการงานไอเดียความรับผิดชอบหรือภารกิจหน้าที่ที่คุณทำอยู่มันจะมีเกณฑ์พุ่งไปข้างหน้านะคะช่วงนี้ชาวลัคนาราศีธนูต้องขยันต้อง active นะดาวพระเกตเมื่อมาอยู่ในเรือนปัตตนิไม่ได้ส่งผลแค่ในเรื่องของคู่หรือความรักความใคร่มันยังส่งผลในมุมของการทำงานส่งผลในมุมของการเดินทางมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีธนูจะต้องเดินทางด้วยงานนะคะเดินทางเพราะเรื่องของการงานประมาณนี้นะคะเกิดการติดต่อเกิดการประสานงานที่คล่องตัวและราบรื่นมากยิ่งขึ้นและยิ่งไปกว่านั้นชาวลัคนาราศีธนูจะเป็นที่ ถูกตาต้องใจของคนร่วมงานกับคุณคือมันเป็นจังหวะที่มีเสน่ห์ ในด้านการงานใครๆก็อยากร่วมงานกับคุณเพศตรงข้ามให้การสนับสนุนช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่ support ผลักดันโปรโมทเนี่ยค่ะเสน่ห์มันจะดึงดูดมากๆนะในแง่มุมของการทำงานนะจะเป็นช่วงที่คุณมีชื่อเสียงจะเป็นช่วงที่คุณจะมีคนนิยมชมชอบหรือถ้าตัวคุณไม่ได้โด่งดังขึ้นอาจจะเป็นสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่คุณทำก็ได้นะคะที่จะมีคนรู้จักในวงกว้างมากขึ้นนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่มีเกณฑ์การเดินทางในระยะนี้นะคะคุณมีโอกาสที่จะได้โชคจากทางไกลได้โชคจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแล้วก็มีความลงตัวในเรื่องของการงานมากขึ้นมีความสบายใจในเรื่องของการงานมากยิ่งขึ้นนะถ้าจะบอกว่าชาวธนูเป็นเจ้าโปรเจกต์ก็ไม่ผิดแปลกอะไรความคิดไอเดียค่อนข้างพุ่งเลยโลดแล่นดีเลยในระยะนี้คนที่ทำงานออกแบบคนที่ทำงานฟรีแลนซ์คนที่ทำงานแล้วต้องใช้ไอเดียความคิดคนผลิตคอนเทนต์ต่างๆอันนี้ดีเลยทีเดียวนะคะในแง่มุมของการเงินการทองนะชาวลัคนาราศีธนูต้องจัดสรรปันส่วนในเรื่องของการเงินหน่อยค่ะมันมีโอกาสที่คุณจะต้องใช้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตในช่วงปลายปีนี้เพราะฉะนั้นเริ่มวางแผนตั้งแต่กันยายนนี้ก็ดีนะคะปลายปีนี้เนี่ยนี่สมัยขอมองโดยภาพกว้างๆบอกไปให้ถึงช่วงปลายปีเลยมีโอกาสที่คุณจะต้องใช้เงินก้อนโตในการชำระหนี้ในการลงทุนธุรกิจหรือใช้เพื่อที่จะซื้ออะไรบางอย่างนั่นเองนะคะบางคนใช้เงินไปดาวบ้านดาวรถบางคนก็อาจจะลงทุนในธุรกิจบางคนตัดหนี้บัตรเครดิตตัดหนี้บ้านโปะหนี้บ้านก็ว่ากันไป ในระยะปลายปีเนี่ยมันมีโอกาสใช้เงินก้อนถ้าคุณวางแผนตั้งแต่กันยายนก็จะทำให้คุณได้ใช้เงินไปสมกับความตั้งใจของคุณนั่นเองค่ะการดีลงานการตกลงในเรื่องของการเงินจะคล่องตัวนะคะการทำสัญญาอะไรต่างๆนานาต้องอ่านรายละเอียดให้รอบคอบซึ่งสมัยมองว่าโดยโดยภาพรวมแล้วเนี่ยการคุยเรื่องผลประโยชน์ค่อนข้างที่จะราบรื่นดีสำหรับชาวลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์จัดสรรเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินแล้วก็หลักทรัพย์ด้วยนะคะบางคนอยากซื้อบางคนอยากขายบางคนมีเกณฑ์การโอนหรือรับมรดกนะบางคนซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถบางคนปล่อยที่ให้เช่าบางคนแบ่งที่ให้ไว้ขายนะลักษณะเหล่านี้มันมีเกณฑ์เกิดขึ้นเกี่ยวกับหลักทรัพย์ทรัพย์สินของคุณนั่นเองนะคะส่วนในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์นะชาวธนูท่านใดที่โสดอยู่แล้วในขณะนี้จะมีคนเข้าหามากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็จะเป็นคนที่ไม่ได้ไกลตัวคุณเลยจะเป็นคนใกล้ตัวเคยรู้จักหน้าค่าตากันอยู่แล้วอาจจะเคยเรียนด้วยกันสมัยเด็กอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนเพื่อนของญาติก็ว่ากันไปหรืออาจจะเป็นลูกค้าเก่าอะไรอย่างเงี้ยกลับมาพูดคุยกันคบหาดูใจกันดาวพระศุกร์ตรีโกณกันกับดาวพระราหูส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นมีเสน่ห์แรงมากค่ะชาวธนูท่านใดนะคะที่ยังโสดในระยะนี้จะไปจีบใครก็มีเกณฑ์จีบติดนะส่วนท่านใดที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วคู่ครองคนรักจะนำความโชคดีมาสู่ตัวคุณเขาจะคอยเกื้อกูลสนับสนุนและ support รวมไปถึงตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคู่ครองคนรักสามารถนำไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้เช่นเดียวกันนะคะเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งใครที่ยังโสดอยู่มีเกณฑ์ได้พบรักจากการทำงานด้วยนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีธนูถ้ามีเวลาอยากจะให้พาคู่ไปทำบุญนะคะในช่วงนี้ทำบุญร่วมกันกับคนรักคู่รักดวงชะตาจะเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนู สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวธนูทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ